ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อรัฐการค่ะ ชื่อเล่นชื่อซังค่ะ
คุณซังนะคะคุณซังตอนนี้ทำงานหรือว่าเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานแล้วค่ะ
ค่ะคุณซังเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
อยู่คอร์ส เอ็น สาม วันอาทิตย์รอบวิดีโอค่ะ
ค่ะคุณซังได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็ประประทับใจอาจารย์แบงค์ที่เออเป็นคนแบบสอนสอนเข้าใจง่าย แล้วก็เขาจะมี trick มีเอ่อมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเออเกร็ดเล็กๆน้อยๆคอยคอยบอกเราอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สอนไม่น่าเบื่อค่ะ สอนสนุกค่ะ
ค่ะคุณซังบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะคุณซัง
บรรยากาศในห้องเรียนเหรอคะก็เอ่อแอร์เย็นดีแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะโต๊ะโต๊ะก็กว้างขวางค่ะเหมือนกับว่าวางของอะไรได้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่นั่งไม่นั่งที่นั่งไม่เบียดไม่เบียดกันจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บรรยากาศดีโอเคค่ะ
คุณซังจะมีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์บ้างคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์ที่เอ่อแบบพยายามแล้วก็ตั้งใจสอนให้ทุกเด็กทุกๆคนแบบสอบผ่านสอบวัดระดับผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้อาจารย์พยายามต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจารย์เป็นอาจารย์ที่เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณซังคะ